สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะวชภายใต้กระทรวงการศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมก็เห็นความภาคภูมิใจกับรางวัล ซึ่งในปีนี้ทางวช ก็ได้รางวัลจากการให้บริการในเรื่องของระบบ TNRR ซึ่งใช้ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ในการสืบค้นเพื่อใช้ประโยชน์จากงานวิจัย ซึ่งมีมากกว่า 400,000 รายการจากงานวิจัยทั้งประเทศนะคะ ซึ่งถือว่าตอนนี้งานวิจัยเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้จากภาคประชาชนค่ะ ทางวช ก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบนะคะแพลตฟอร์ม ในการเป็นรัฐบาล Digital เพื่อให้บริการที่ดีกับภาคประชาชน และให้สามารถนำไปใช้เป็นชุดข้อมูลสำคัญของภาครัฐบาลนะคะของหน่วยงานต่างๆ ในการใช้ประโยชน์งานวิจัยเข้าถึงได้ด้วยรัฐบาล Digital ค่ะ
ปีนี้เราก็ได้อีกหนึ่งรางวัลนะคะ เป็นรางวัลการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูลค่ะ ปีนี้นวัตกรรมบริการของเราเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงงานวิจัยด้วยภาษาธรรมชาติ และเข้าใจง่ายค่ะเป็นส่วนส่งต่อในการพัฒนาประเทศต่อไปด้วยนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของเราอีกหนึ่งรางวัลค่ะ